วิธีต้มลูกหว้า ลูกหว้า ผลไม้หนึ่งในแปดอย่างที่บัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก เกี่ยวกับน้ำปานะ น้ำดื่มสมุนไพรครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมพามาทำน้ำดื่มสมุนไพรครับ ต้มลูกหว้าครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ วันนี้ได้ไปหาพระอาจารย์เห็นลูกหว้าสุก เลยขอพระมาหนึ่งกิโลครับ เพื่อจะมาทำน้ำปานะครับ คุณค่าสารอาหารมากมายครับ และสรรพคุณมีบอกไว้อยู่ท้ายคลิปครับ อันดับแรก เตรียมส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง ลูกหว้า หนึ่งกิโลกรัม สอง น้ำตาลทรายแดงหรือขาวก็ได้ ครึ่งกิโลกรัม สาม มะนาวสามลูก สี่ เกลือป่นสองช้อนโต๊ะ ห้า น้ำเปล่า ห้าลิตรครับ จากนั้นเราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดครับ ใส่ลูกหว้าลงไปในหม้อใส่น้ำห้าลิตร ตั้งไฟพอประมาณครับ พยายามเอาช้อนคนขึ้นบนล่างครับ เพื่อให้ ลูกหว้า มันสุกและเปื่อยเร็วครับ ต้มน้ำให้เดือดและให้สุกจนเนื้อเปื่อยดีครับ จะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ เตรียมมะนาวสามลูก เกลือป่นสองช้อนโต๊ะไว้ครับ เมื่อเนื้อลูกหว้าเปื่อยดีแล้ว นำมากรองเอาแต่น้ำกากทิ้งไปครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายครึ่งกิโลกรัม เกลือป่นสองช้อนโต๊ะ บีบมะนาวสามลูกลงไปครับ คนให้เข้ากัน และชิมรสตามชอบใจครับ ยามอากาศร้อนๆใส่กับน้ำแข็งกินอร่อยมากครับ ลูกหว้า หนึ่งกิโลกรัมจะได้น้ำประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรครับ แช่ตู้เย็นเก็บไว้กินได้หลายวันครับ ผมว่าเป็นสุดยอดครับ มีสารอาหารครบ และก็ยังมีสมุนไพรในตัวครับ พี่น้องก็ลองไปหาลูกหว้ามาทำดูนะครับ เช้าวันต่อมาก็ได้นำน้ำปานะไปถวายพระอาจารย์ด้วยครับ สรรพคุณและสารอาหารต่างๆ ผมลงไว้ท้ายคลิป พี่น้องก็ดูครับอ่านเอานะครับ ส่วนตัวผมดื่มแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยหิวข้าวครับ รู้สึกอิ่มๆท้องดีครับ คลิปหน้าผมก็จะหาสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ